นาฬิกา5 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับท่านผู้ชมครับกลับมาว่ากันต่อนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 57 นะครับเป็นงานใหญ่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับ 7 กระทรวง 5 ประเทศเลยนะฮะ จัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในโอกาสสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปีนี้ท่านผู้ชมครับจัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อกระจายองค์ความรู้สู่ภูมิภาค จัดที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่ 12 ถึง 28 สิงหาคมนะครับนี่ก็เริ่มแล้วจะมีต่อเนื่องไปจนถึง 28 สิงหาคม
ค่ะ
ไปได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ปีนี้ได้น้องก้าวจิรายุและน้องมิ้นท์ชาลิดาเป็นพรีเซนเตอร์เชิญชวนเยาวชนไทย ให้เรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างเพลิดเพลินสนุกตื่นเต้นท้าทาย กับกิจกรรมมากมาย ที่เป็นกิจกรรมความรู้ทั้งสิ้นในงาน ไฮไลท์เนี่ยนะครับยกตัวอย่าง
นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยค่ะและนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยและพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยนะคะที่ทรงใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาประเทศนิทรรศการหลักของงานตื่นตะลึงกับโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่นะคะยาว 36 เมตรบริเวณทางเข้างาน
36 เมตร
36 เมตรนะคะตรงทางเข้างานเลยพลาดไม่ได้กับการจัดแสดงเทศกาลจากอาร์เจนตินาที่จะพาย้อนอดีตไปสู่ยุคน้ำแข็งไปพบกับสัตว์ดึกดำบรรพ์และหุ่นยนต์แมมมอสขนาดเท่าตัวจริงจากยุคไพลสโตซีนที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
มีโรงภาพยนตร์4 มิติให้ลุ้นระทึกกันกับภาพแสงเสียงและเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ
เรื่องราวการกำเนิดโลกจนถึงยุคปัจจุบันนะคะที่มีภัยพิบัติต่างๆแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไป
นะครับก็ เป็นคำถามอยู่นะครับว่าโลกกำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากที่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายหรือ
เรากำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งครั้งที่ 5 ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยน้ำมือของพวกเราเอง
อันที่ต้องไปลุ้นดูในโรงหนัง4 มิติ
ค่ะ
และยังมีมหัศจรรย์แห่งผลึก
เพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้รู้จักกับผลึกในธรรมชาติแล้วก็ผลึกที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะว่าสำคัญอย่างไร
อีกเยอะเลยนะครับน้องไบรท์ฮะ
ห้องทดลองปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์การประกวดแข่งขันแสดงผลงานโครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์มีนิทรรศการจากภาครัฐเอกชนแล้วก็ต่างประเทศอีกกว่า100หน่วยงานนะคะเชิญชวนนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครอบครัวเที่ยวชมงานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะมีรถสองแถวรับส่งจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วก็โลตัสคำเที่ยงมาถึงงานเลยนะคะรถสองแถวนี้ออกทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะ ไปกันได้นะคะมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2557 ไปได้จนถึง 28 สิงหาคมที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่
นี่แหละครับดูกันต่อ